ลุงข้างทาง ตอนที่ห้าสิบห้า คุณทูลขยับปากทำท่าจะพูดอะไร แต่ผู้ใหญ่จงยกมือขึ้นอุดปากหนุ่มใหญ่ ไว้พลางส่ายหน้า ทุกคนรู้จุดประสงค์ในการทำอย่างนั้นของชายหนุ่ม การทักตอบกับสิ่งที่ไม่เห็นนั้น เป็นเรื่องไม่บังควรอย่างยิ่ง นางบัวคลี่เพิ่งนึกถึงหีบใบนั้น หล่อนพนมมือขอบคุณกับผู้พูดที่มองไม่เห็นร่างกาย ท่ามกลางความงุนงงของคณะแสนสุข แล้วเดินลงไปก้มเปิดหีบใบหนึ่ง ที่วางอยู่ตรงมุมห้อง แสงทองอร่ามเจิดจ้า มาสาดส่องหน้าบัวคลี่ทันที เป็นทองคำแท่งที่ตั้งเรียงไว้ มีกระดาษแผ่นวางทับบน นางบัวคลี่อ่านหนังสือไม่ออก จึงส่งให้ดาวเมือง ชายหนุ่มรับมาแล้วอ่านให้เมียรักฟัง รวมถึงคณะแสนสุขด้วย แด่นางบัวคลี่ ถ้าเองจะออกไปใช้ชีวิตที่โลกภายนอก จำเป็นเหลือเกินที่ต้องมีสมบัติติดตัว ความรู้เรื่องโลกและการศึกษาเองไม่มี ลุงจึงขอมอบตำราสมุนไพร ที่ลุงศึกษามาตลอดยี่สิบปีในป่าแห่งนี้ วาดเป็นรูปภาพอย่างละเอียด บางอย่างเองรู้จักคุ้นเคยดีแล้ว ส่วนตัวหนังสือ ให้ไอ้ดาวเมืองผัวเองช่วยอ่านให้ ช่วยรักษาผู้อื่น จะเป็นกุศลแก่สัตว์โลก และผลบุญแก่ตัวเองเอง ยี่สิบปีที่แล้ว ตอนข้าปักหลักที่นี่ใหม่ๆ ระหว่างที่ลุงกำลังสำรวจป่าบริเวณนี้ พบท่านฤาษีตนหนึ่ง นั่งหลับตาขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ ลุงรู้สึกศรัทธาจึงหาผลไม้และน้ำสะอาดมาถวายท่าน หากแต่ท่านมิได้ลืมตาหรือว่ากล่าวอะไร ยังคงนั่งกรรมฐานสงบนิ่งอยู่อย่างนั้น จวบจนวันที่ห้าที่ลุงเอาผลไม้ไปถวายท่าน ถึงลืมตา และพูดกับลุงเป็นครั้งแรก ท่านยื่นขลุ่ยให้ลุงเล่าหนึ่ง แล้วบอกว่า ขลุ่ยนี้มาแต่หิมพานต์ ก่อนเคยเป็นสมบัติของคนธรรพ์ผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งเคยเป่าบรรเลงกล่อมจนท้าววิรุฬหกทรงหลับบรรทมมาแล้ว ในป่าแห่งนี้มีสัตว์ร้ายและสิ่งเร้นลับมากมาย ขลุ่ยนี้จะช่วยให้เจ้าเอาตัวรอดได้โดยไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จวบกว่าเจ้าของผู้แท้จริงจะมารับกลับคืน และท่านฤาษีได้พูดเป็นปริศนาว่าบรรเลงเครื่องสังคีตนี้อย่างไร ก็บันดาลให้เกิดผลเช่นนั้น ลงตีความหมายที่ท่านพูดไม่ออก แต่ทว่าท่านได้หลับตาเข้าสมาธิเสียแล้ว แสดงความประสงค์ว่าไม่ต้องการสนทนาอีก หารู้ไหมว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่ลุงได้พบท่าน หลังจากนั้น ลุงตระเวนตามหาท่านจนทั่วป่าแถบนี้ แต่ก็ไม่เจอท่านอีกเลย แต่แล้ววันหนึ่ง ลุงก็ค้นพบความลับของขลุ่ยเหล่านี้ ลุงพอเป่าเพลงไทยเดิมและสากลได้สองสามเพลง ถึงแม้จะไม่เก่งนักก็ตาม คืนหนึ่ง ลุงดื่มเหล้าและรู้สึกเปล่าเปลี่ยวใจ จึงหยิบขลุ่ยมาเป่าเพลงน้ำตาแสงใต้ พอจบเพลงได้ยินเสียงเหมือนมีสัตว์ร้องหึมหึมอยู่ข้างนอก ลุงค่อยๆแง้มหน้าต่างออกดู คุณพระช่วย ลุงเห็นหมีควายตัวใหญ่ที่สุด เวลายืนสองขาแล้วตัวสูงเกือบสี่เมตร และที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือ มันกำลังยืนร้องไห้ ลุงไม่กล้าเปิดออกไป แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากมันอีกในคืนนั้น วันรุ่งขึ้น ลุงเปิดประตูกระท่อมออกมาก็ตกใจ มีรวงผึ้งวางอยู่ที่ลานหน้าบ้าน เหมือนมีใครเอามาโยน ซึ่งมีประโยชน์แก่ลุงมาก เพราะกำลังต้องการเอามาทำยา ลุงอยากได้มานาน แต่ตีผึ้งไม่เป็น คืนนั้นลุงทดลองอีก เพื่อความมั่นใจ คราวนี้ลุงเปลี่ยนมาเป็นจังหวะสนุกสนุกเช่นเพลงลีลากระทุ่ม มีเสียงโหกหักดังขึ้นหน้ากระท่อมอีก ลุงเปิดหน้าต่างพบว่าเจ้าหมีควายตัวเดิมมาปรากฏตัวที่ลานหน้าบ้านอีก เพียงแต่คืนนี้มันกระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนาน เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงเห็นปลาเป็นๆตัวเบอเริ่ม สองตัวมาดิ้นกระเดี่ยวอยู่ลานหน้ากระท่อม ไม่ผิดแล้วต้องเป็นหมีควายตัวนั้น เพิ่งจับมาให้จากลำธารไกลๆ วันหนึ่ง ลุงเข้าไปหาผลไม้และเสบียง เจอหมาป่าตัวหนึ่งติดแล้วนายพราน ลุงเวทนาเหลือเกินอยากช่วย แต่มันขู่คำราม ลุงดูรูปการแล้วความหวังดีของลุงอาจฆ่าตัวลุงเองก็ได้ โชคดีที่ลุงเอาขลุ่ยไปด้วย จึงลองเป่าเพลงธรณีกันแสง หมาป่าตัวนั้นได้ฟังไม่นานก็ล้มลงหลับไป ลุงปลดแล้ว และอุ้มมันกลับมาบ้าน พอกสมุนไพรรักษาแผลให้กับมัน พอมันฟื้นก็เอาเนื้อสดมาให้มันกิน เอ็งคงสงสัยสินะบัวคลี่ ว่าข้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วเอาเนื้อดิบมาจากไหน ส่วนหนึ่งก็เป็นอย่างที่เอ็งรู้ คือพรานหาของป่า เอาเนื้อสัตว์มาแลกยาสมุนไพรที่ข้าอบผสม ซึ่งส่วนมากจะเป็นเนื้อตากแห้ง แต่วันนั้นยามโพลเพลลุงรู้สึกสดชื่น จึงเป่าเพลงค้างคาวกินกล้วย พอเป่าเสร็จแล้วก็เห็นชายคนหนึ่งมีเคราสีขาว นุ่งขาวห่มขาวกำลังยืนฟังมาจากใต้ต้นเต็งชายคนนั้นมาตั้งแต่เมื่อไรลุงหารู้ตัวไม่ พอฟังจบ ชายร่างใหญ่คนนั้นก็เดินหายลับเข้าไปในป่า สักครู่ก็เอาเก้งตายตัวหนึ่งที่แบกไว้บนบ่า มาโยนให้ที่ลานหน้าบ้าน ชายผู้นั้นพูดเสียงทุ้มในลำคอ ขนาดสัตว์เดรัจฉานมันฟังเพลงขลุ่ยเองแล้วยังต้องเอาของมาตอบแทน แล้วข้าจะน้อยหน้าได้อย่างไร อย่าได้กังวลไปข้าเฝ้าดูมานานรู้ว่าเองไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ชะตาเจ้าเก้งตัวนี้ถึงขาดแล้ว มันขวิดกันแย่งตัวเมียแล้วพลาดโดนเข่าท้องแผลเวอะหวะเลยเห็นไหม ลุงก้มลงมองเก้งตัวนั้น ดูจากเขาที่แตกแขนงของมัน ก็รู้ว่าเป็นตัวผู้ แต่พอเงยหน้าอีกทีชายชุดขาวคนนั้นก็อันตรธานไปแล้ว ไหนๆเก้งตัวนั้นก็ตายไปแล้ว ลุงจึงแล่เอาเนื้อย่างทาเกลือ แบ่งเนื้อสดเอาไว้ให้เจ้าหมาป่า ส่วนเขามันลุงเก็บไว้ทำยา ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หมาป่าตัวนั้นก็หายไปจากโรงเรือน มันคงแข็งแรงดีแล้ว จึงกลับเข้าป่าไป สองวันต่อมามีไก่ป่าตัวหนึ่งที่เพิ่งตายใหม่ๆที่มาวางตรงที่หน้ากระท่อม เท่าที่เล่ามาทั้งหมดนี้ ข้าต้องการให้เองรับรู้ ถึงคุณวิเศษของขลุ่ยเหล่านี้ มันอาจจะช่วยเองได้ในยามคับขัน ในภายหน้าถ้าเองพบวิทยาธรท่านใด เก่งในศาสตร์ดนตรีและเป็นคนดีจงมอบสิ่งนี้ให้กับเขา รักจากลุงเดช ดาวเมืองอ่านจดหมายจบแล้ว จึงพับส่งให้บัวคลี่ ถึงหญิงสาวจะอ่านไม่ออก แต่ก็อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงต่อผู้ตาย บัวคลี่เดินไปหยิบขลุ่ยเหล่านั้นออกมาจากหีบ ถึงนางไม่ได้ฉลาดเฉลียวนัก แต่ก็มีความจำเป็นเลิศ ข้านั้นโง่เขลา แต่ก็พอรู้ว่าท้าววิรุณหกที่พูดถึงในจดหมายนั้น คือเจ้าแห่งครุฑใช่ไหม ทั้งหมดมองหน้ากันแล้วเงียบ คุณหมอซึ่งมีความรอบรู้เรื่องตำนาน ความเชื่อและวรรณคดีตอบขึ้น ใช่ครับ อาศัยอยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา มีศักดิ์เป็นหนึ่งในท้าวมหาราชทั้งสี่ ไฟในหัวผู้ใหญ่จงสว่างวาบขึ้นทันที หากขลุ่ยเหล่านี้แม้แต่ท้าววิรุณหกยังถูกกล่อมจนบรรทมหลับมาแล้ว นับประสาอะไรกับบรรดาครุฑที่ซุ่มอยู่ข้างนอก ซึ่งเป็นชั้นบริวาร น่าเสียดายเหลือเกิน คุณทูลพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง พี่ยอดไม่ได้อยู่กับพวกเราที่นี่ แกเป่าได้หวานจับใจมาก ผมกับคุณพาได้ยินแกเป่าแว่วมาจากในสวนก่อนนอนบ่อย เราสองคนหลับสบายทั้งคู่ เจ้าจ๋ายเกือบจะหัวเราะออกมา ถ้าไม่กลัวว่าเสียงจะเล็ดลอดออกไปข้างนอก โธ่คุณทูล ตั้งแต่ย้ายมาบ้านหลังนี้ คงยังไม่เคยฟังเจ้านารามันเป่าขลุ่ยสินะ ไอ้เจ้านี่มันเรียนดนตรีไทยมาโดยตรง พี่ยักษ์เจ้ายก คุณหมอลูกศิษย์มันอีกทีทั้งนั้น หนุ่มใหญ่เบิกตาโพลง ตายจริง ผมเลยจุดใต้ตำตอเขาเลย คุณนาราจะเป่าเพลงอะไรหรือครับ บัวคลี่เอาขลุ่ยมายื่นให้นาราทันที พูดขึ้นด้วยเสียงร้อนรน ข้าดูสภาพดินฟ้าอากาศออก อีกไม่นานนี้ฝนจะหยุดเม็ด ให้เหรามันต้องสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ ซึ่งข้าหวั่นใจว่ามันจะใช้วิธีโหดเหี้ยมที่สุดเป็นแน่ คือปล่อยอัคคีเผาผลาญบริเวณนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ถึงมันจะไม่พบตัว แต่ข้าและพวกท่านทั้งหมดต้องตายในกองเพลิง เจ้าหยกพูดขึ้นด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว มันเล่นเผาส่งเดชอย่างนี้ก็แย่สินะ เอาเถอะ นารารับขลุ่ยมา ยกมือไหว้พ่อครูแม่ครูที่สั่งสอนดนตรีมา ฉันนึกเพลงได้แล้ว แต่ฉันคงเป่าไทยเดิมไม่ได้ทุกเพลง เพราะฉันไม่มีแผ่นโน้ต ถ้าเป่าไทยเดิมฉันต้องแม่น ผิดไม่ได้เลย มิฉะนั้นจะเป็นการไม่เคารพครู แล้วเขาก็จะรดขลุ่ยเข้ากับริมฝีปาก เสียงครางครวญวิเวกที่แว่วมาตามลมนั้น ทำให้ครุฑทั้งหกตน ที่กำลังจะซุ่มยิงนั้น มองหน้ามองหลังเลิกลัก หาที่มาของเสียงกันจ้าละวัน ทั้งหมดนุ่งโจงกระเบนแค่ช่วงร่าง เปลือยหน้าอก สวมสร้อยทับทรวง และมีปลอกแขนโลหะที่ข้อมือ ครุฑพวกนี้จัดอยู่ในประเภทตัวเป็นคนหัวเป็นนก เสียงขลุ่ยก็แปรเปลี่ยนเป็นหวีดหวิว แบบบีบคั้นหัวใจ มนุษย์ครึ่งปรักษาตนหนึ่ง อยู่ใกล้ที่สุด จึงสดับเสียงเข้าไปเต็มๆ อยู่ๆ ครุฑตนนี้ก็ร้องไห้ออกมา โอ้ยข้าไม่ไหวแล้ว กอดเมียร่ำเมรัยอยู่ดีๆบนเขาไกรลาดไม่ชอบ ฉะไหนพวกเราต้องเชื่อลมปากเจ้าเหราด้วย เสียงขลุ่ยกรีดร้องกังวาน เพลงบรรเลงขับขานนั้นกระแทกกระทั้นจิตใจยิ่งนัก ครุฑตนที่สองอดใจไม่ไหวต้องหลั่งน้ำตาออกมา ไม่รู้ทำไมข้าใจคอไม่ดีเลย คงจะยิงธนูไม่ได้ ในที่สุดก็พากันร้องไห้คร่ำครวญปริ่มจะขาดใจ แข่งกับสายฝน เอ๊ะ เจ้าจ๋ายยกมือออกจากที่ปิดหู ทำไมพวกเราไม่เป็นอะไรกันเลย ในขณะที่พวกครุฑข้างนอกมันร้องดังราวกับโลกจะแตก ผมฟังแล้วเศร้ากินใจนะ คุณทูลจำได้ว่านั่นคือบทเพลงลำนำแผลเก่า เสียงขลุ่ยสะท้อนถึงความอาดูรของชายหนุ่มที่ชื่อขวัญ เมื่อเรียมผิดสัญญาหัวใจ แต่ผมเศร้าตามอารมณ์เพลงธรรมดา ไม่ได้รู้สึกอยากร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลังอย่างนั้น ผมเชื่อว่า อยู่ที่ผู้เป่าใช้พิธีเพ่งกระแสจิตไปที่เป้าหมาย หมอเชียรวงศ์พูดหลังจากสังเกตการได้สักครู่ เสียงขลุ่ยไม่ได้ผลกับทุกชีวิตที่อยู่ในรัศมีได้ยิน มันอยู่ที่ผู้เป่ากำหนดจิตใจ ทันใดนั้น นาราก็ต่อด้วยเพลงพม่าแปลง ซึ่งโอดครวญหนักกว่าอีกระดับหนึ่ง แล้วตบท้ายด้วยพญาโศก อมนุษย์ครึ่งเทพครึ่งปักษาทั้งหกตน เช็ดน้ำหูน้ำตาแทบไม่ทัน แล้วอยู่ๆชายหนุ่มผู้เอกดุริยางค์ศิลป์ ก็เปลี่ยนเป็นท่วงทำนองหวานกล่อมเกลาจิตใจ ด้วยการบรรเลงเพลงลูกกรุง ดึกเอ๋ยดึกแล้ว ท่วงทำนองเปลี่ยนเป็นหอมหวน เหมือนมวลดอกไม้ ครุฑทั้งหกพอได้ฟังสีหน้าแปรเปลี่ยนไปทันที น้ำตาหยุดรินไหล ความแผ่วพริ้วหวานจับใจของเสียงเป่านั้น ทำให้ครุฑหกตนมีสีหน้าเคลิบเคลิ้มขึ้นทันที เหมือนฟังมโหรีจากสวรรค์ ข้าไม่รู้พวกท่านละ ครุฑตนหนึ่งโพล่งขึ้นมา แต่ข้าจะบินกลับวิมานฉิมพลี ไปเสพรักกับเมียข้าณบัดนี้ เอา ครุฑอีกตนทักท้วงขึ้น ท่านไปเสียแล้ว ข้าจะอยู่ทำไม ในเมื่อท่านเป็นคนขอให้ข้าตามมาแต่แรก แล้วทั้งคู่ก็บินทะยานขึ้นฟ้าไปพร้อมๆกัน และที่เหลือก็ทยอยบินตามไล่เลี่ยกัน หลงเหลืออมนุษย์กึ่งเทพผู้หนึ่ง เดินมาที่หน้ากระท่อม และกล่าวขึ้นอย่างนุ่มนวล ท่านต้องเป็นคนทำกลับชาติมาเกิดเป็นแน่ ถึงบรรเลงเครื่องสังคีตไพเราะจับใจ ได้จับใจพวกข้ายิ่งนัก มิต้องกลัวดอก เหล่ามนุษย์เอ๋ย พี่ชายของข้าที่คิดกระทำการฆ่าพวกท่าน ตามคำขอเจ้าเหราได้เปลี่ยนใจ กลับไปสู่ยอดเขาแล้วตัวข้าซึ่งเป็นน้องชาย และเหล่าสมุนย่อมไม่ฆ่าพวกท่าน เพราะมิได้เกิดประโยชน์อันใดขึ้นมาเลย รังแต่จะสร้างความแค้นให้พญานรคินกับท่านอสุนี เจ้าสมิงตัวนั้นก็หนีหายไปแล้ว เชิญพวกท่านออกมาพบเราอย่างวางใจเถิด ประตูเปิดออก ทำให้กระท่อมที่บดบังไว้ด้วยเวทนางบัวคลี่ ปรากฏแก่สายตาทันที นาราเดินออกมาอย่างห้าวหาญ ครุฑตนนั้น พอเห็นหน้าตาชายหนุ่มชัดเจน ก็ถึงแก่ตะลึง ร้องละร่ำละลักขึ้นอย่างยินดี ท่านนรธารา เป็นท่านจริงๆด้วย จำได้ไหมเมื่อสามร้อยปีที่แล้ว ท่านดีดพิณที่ข้างสระอโนดาตในหิมพานต์ กล่อมเกลากินรีและสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ข้าเองก็มีโอกาสได้สดับเสียงดุริยาทิพย์ครั้งนั้นด้วย แต่เมื่อเห็นสีหน้าชายหนุ่ม ครุฑตนนั้นก็มีแววเข้าใจ โอ้ ท่านย่อมระลึกอะไรไม่ได้ ท่านได้สูญเสียความเป็นกึ่งเทพไปแล้ว อย่างไรก็ดีท่านได้ขลุ่ยเหล่านี้ในอดีตชาติของท่านกลับคืนมาแล้ว แล้วครุฑหนุ่มก็แนะนำตนเองข้าชื่อวารุณปัก ข้าไม่นิยมการเข่นฆ่า ข้านิยมดนตรีการ ที่จำใจต้องมาครานี้เป็นเพราะขัดพี่ของข้าไม่ได้ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็สืบเนื่องมาจากหลงเชื่อวาจาไอเหรา เมื่อวารุณปากมีอัธยาศัยดีงามน่าคบหาเช่นนี้ คณะชายแห่งบ้านแสนสุข ก็ลืมความขุ่นข้องหมองใจก่อนหน้านี้ พวกเราใครขอรบกวนถามท่านวารุณปัก นารากล่าวขึ้นกับครุฑหนุ่ม เสือสมิงที่มาดอมๆมองๆในป่าตัวนั้นบัดนี้ได้หายตัวไปไหนเสียแล้วหรือ อ๋อ ท่านนรธาราคงกล่าวถึง เจ้าสางขี้ข้าเจ้าเหราตัวนั้น ตัวมันหาใช่สมิงอีกต่อไปแล้วเนื่องจากแปลงร่างกลับเป็นคนไม่ได้ ต้องลดฐานะลงเป็นสาง ทันทีที่ท่านเริ่มบรรเลงเครื่องเป่า มันเห็นท่าไม่ดีกลัวตกอยู่ภายใต้อิทธิพลเพลงขลุ่ยของท่าน จึงชิงหนีไปก่อน กลายเป็นหอกข้างแคร่ไปอีกแล้ว เจ้าใจหันมาพูดกับชาวคณะอย่างเหนื่อยหน่าย ทำไมไอ้คนเลวชาติอย่างไอ้ยงมันถึงตายอยากตายเย็นเหลือเกิน เจ้าสางตนนั้นคงกลับไปพึ่งเจ้าเหรา วารุณปากพูดอย่างมั่นใจ เพื่อขอให้ช่วยฟื้นฟูกำลังแก่มันดังเดิม มิอาจมาสร้างความเดือดร้อนให้แก่พวกท่านได้ชั่วเวลานานทีเดียว นาราค้อมศีรษะให้ครุฑหนุ่ม ผมขอเป็นตัวแทนคณะของเราขอบคุณท่านวารุณปักที่ให้ข้อมูลกับพวกเรา อย่าได้เกรงใจไปท่านนรธารา ครุฑหนุ่มโค้งศีรษะกลับอย่างนอบน้อม ช่วยแค่นี้จะนับเป็นอย่างไรได้ หากท่านจะคิดว่าแค่นี้ข้าช่วยแล้ว ยังมีที่ข้าจะช่วยได้มากกว่านี้อีก โปรดจงรอข้าประเดี๋ยว แล้วเขาก็กางปีกโผพุ่งขึ้นท้องฟ้าจนสูงเกือบด้านเมฆา ก่อนโฉบต่ำลงไปยังปากทางเข้าป่า แล้วร่างของครุฑหนุ่มก็ลับสายตาไป สักพักก็มีเสียงปืนยิงถี่รัวราวกับข้าวตอกแตก ท่าทางฝ่ายยิงกระหน่ำอย่างดุเดือดทีเดียว เพราะปืนแผดก้องไปทั่วป่าแม้จะอยู่ในระยะห่างออกไป แย่แล้วหมอเชียรวงศ์ร้องขึ้นท่านวารุณปักปะทะกับพวกสารวัตรเทียนชัยเข้าแล้ว